สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกกอกเช่นเคยนะวันนี้เรามาลุ้นปลาใหญ่กันนะคะว่าจะได้ใหญ่เบอร์ไหนนะคะวันนี้เรามาตามหากระสูบใหญ่นั่นเองนะคะที่ ลำห้วยเนาะก็จะเป็นบนเขานะคะเราก็จะมาตามล่าปลากดยักษ์นะคะแล้วก็ปลากระสูบนะคะรอลุ้นว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะคะจะได้ ปลาใหญ่ไหมนะคะต้องรอติดตาม ค่ะตอนนี้ก็ลงมือแล้วนะสำหรับน้องชายกับแอดเตอร์นะคะนี่น้องชายก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะสังเกตเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีแอดเตอร์นะคะอยู่ตรงนี้ ก็เมื่อกี้นะคะแอดเตอร์บอกว่าเห็นปลาใหญ่นะคะน้องชายบอกเห็นปลาใหญ่เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะว่าจะได้อะไรยังไงหรือเปล่านะคะก็ต้องขออภัยที่ไม่สามารถนะคะนำเสนอภาพใต้น้ำได้เพราะว่าเราไม่มีกล้องที่สามารถลงน้ำได้นั่นเองนะคะก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ นี่ขึ้นมาแล้ว ได้ปลาอะไร
ปรากฏนะครับ
อุ้ยปลากด อุ้ยแล้วตัวใหญ่ด้วยนะ อืม ตามที่คาดไว้นะคะปลากดใหญ่
พอได้กินแรงนะครับ
อืมพอได้กินแรง ตอนเย็นก็จะทำกับข้าวทานกันนะคะ สองครอบครัว ปลาทุน
ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่เลยแหละดู นี่ค่ะ ตัวใหญ่มาก ตอนนี้เราก็นั่งลุ้นนะคะ ก็คือ นี่ พอเราได้ยินเสียงนะ ตึกเราก็ลุ้นเลยนะคะ นี่ได้แล้วได้แล้ว <laughs> น้องก็จะว่ายมาหาเรานะคะ เอ้า ปลาได้ปลากดใหญ่อีกแล้ว ทีแรกแอดดูแอดคิดว่าเป็นเออ คิดว่าเป็นปลาละไก่นะคะคิดว่าเป็นแบบปลาอีไทยอะไรพวกนี้ ปลากดใหญ่อีกแล้ว เฮ้ย ใส่เบิ้งดู อืม ค่าขนาด อืม ออกมาทางนี้แล้ว นี่ถ้าออกมาแบบนี้แสดงว่ายิงปลาได้แล้วนะคะ โอ้ ได้อะไร ได้ปลากดโอ้อันนี้ไซส์กลางนะคะ
เฮ้ย
ที่กลางสายกลางสายกลาง
ไซส์กลาง
เล็กตัด
ไซส์เล็กเหรอนี่น้องขิงแล้วไซส์เล็กนะน้องบอก น้องชายแอดบอกว่าไซส์เล็กหน้าเนี้ยน่ะ <laughs> ไม่นะอันนี้ก็คือ ถ้าถ้าไม่เทียบแบบว่าที่ที่อ่าที่มีแบบโคตรใหญ่โคตรยักษ์อันนั้นอ่ะอันนี้ก็ไซส์เล็กนะแต่ว่าอันนี้คือปลากดเหลืองเนาะมันก็ตัวไม่ใหญ่มากใช่ไหมเต๋อ
ใช่
นี่ก็คือไซส์ขนาดกลางนะคะ
ดีกว่า
นี่นะ ปลากดใหญ่
อากาศอากาศอากาศ
แอดเตอร์ก็จะยิง
โอ้กัดแต่ต้องไว้ป่ะ
ฮะ
กัดว่าไว้ป่ะ
อ
ทีเดียวได้สอืงเลยนะครับ
ม กันเฮ้ย โซดูนุกโปดูหนอโอ้ คักเทวะ ใส่ถุงเงี้ยมาป้าตัวใหญ่แท้ ปลาไก่ยังตัวใหญ่แท้ ไหนเตอ ผุดผุดผุดอืม
อากาศอากาศ
ป้าตัวใหญ่แท้
เออ นี่วืดกันเลย
มาที่เฮ้ย
ค่ะตอนนี้เราก็รอลุ้นนะคะซึ่งได้ปลากดหลายตัวแล้วแอดก็จะ มานั่งนะคะคอยเขาเรียกว่า สุมไฟนะคะทำกองไฟให้เวลาแอดเต๋อกับน้องชายขึ้นมาก็จะ ผิงไฟเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างอากาศเย็นนะคะแต่ว่า ก็ถ้าไปตากแดดนะคะก็ร้อนเหมือนกันแต่ว่าถ้าลงลงน้ำเย็นๆแบบนี้นะคะแล้วก็ขึ้นมาก็จะผิงไฟนิดหน่อยนะคะก็จะคอยถือของอ่า แล้วก็ สุมไฟให้นะคะ ก็มากับ ไอ้ลูฟี่นะคะเนี่ยข้างล่างลูฟี่แล้วก็มอมแมมเนาะมอมแมมก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็เปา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 อยู่ <laughs> บนนั้นนะคะเอาสุนัขมาสามตัวเนาะก็รอลุ้นว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่ก็ แอดก็นั่งให้กำลังใจชิวๆนะคะ <laughs> อยู่ข้างบนเนาะไม่กล้าลงไปนะคะกลัวปลิง สรุปให้ดูนะอันนี้ก็คือยังยังไม่ได้กลับนะแต่ว่าสรุปที่ดำปรากฏได้ตรงนี้นะคะ ขึ้นมาพักแล้ว อึบ พี่พี่น้อง ปลา ปลากดประมาณสัก สามสี่ตัวใช่ไหม อืม เดี๋ยวเราจะเอาแช่น้ำไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปอีกทีนึงตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวปลากดใหญ่เยอะอยู่นะคะ เอฟ ซี สุดยอดสุดยอด มาดูนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ แอดเตอร์ เรียกเสียงดังเลย เนี่ยเอาถุงแยงมาให้นะ
ผมตัวใหญ่
หืม
คุณ
ปลายังวะ เมื่อยแหละ
เดี๋ยวมันจะมา
ฮะ ไหน หืม ใส่ใส่ หืม อ๋อ มันเห็นยังน่ะ ป้า ป้า
ไม่ได้ไม่ได้
แค่น่าดูเลย ป้า
ใหญ่มาก
ป้าใหญ่เลยพี่น้อง อู้
โอ้
โซ่โซ่โซ่
ป้าดูดู ดูเลย อู้
เอารูปปกเอารูปปก
ป้าโหถือ ถือ ออกมา
จุดก่อนให้
อ้า
ดำหาตั้งหลายรอบ
ว ป้าใหญ่เลยน้อย
แต่พ่อเพิ่งไปยิงปรากฏเดี๋ยวเนาะ
โต
ใหญ่มาก
ไหนไหน
มันก็น้อยกันเป็นมันเลย
อ๋อ ไหนปรากฏ เตอ <laughs> อ๋อ
เบิ่งไปใหญ่พุ่น
ใหญ่มากไหนโชว์โชว์กันอีกโชว์กันอีก เออ ปอโต พี่ลึก ปอโต คักขนาด
อ๋อถูกแย่ถูกแย่
ใหญ่จน จบทริปดำน้ำยิงปลาวันนี้ก็ได้กระสูบยักษ์นะคะหนึ่งตัวแล้วก็ปลากดใหญ่นะคะแล้วก็ปลาลักไก่หรือว่าปลาอีไทยนั่นเองก็คือได้เยอะเลยนะคะก็แอดก็แบ่งไปให้ที่นาจำปาดงด้วยนะคะฝากไปกับแอดแนน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิวกกอกด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ารับชมและกดไลค์กดแชร์ให้เสมอมาค่ะ